Now I wanna do it up, so bad, party it up, so bad, spend it up, so bad, for the whole world.
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนถอนเงินในแอป CapCut นั่นเองนะคะ ก็คือตอนนั้นที่อุ้มเคยลงไปครั้งหนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วมันยังถอนไม่ได้นะคะ ก็คือจะต้องแบบ ยี่สิบ ดอลขึ้นไปก่อนเนาะถึงจะแบบถอนได้นะคะทุกคน ก็วันนี้อุ้มก็ถึง ยี่สิบ ดอลสักทีนะคะ ทุกคนก็เลยจะมาสอนถอนเงินให้นะคะ คือแบบถอนง่ายมากทุกคนอุ้มไปลองถอนมาแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกวิธีถอนนะคะ ก็ถ้าใครแบบยังไม่เคยดูเลยนะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าอุ้มก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันจะต้องมีการผูกบัญชีอ่าบัญชีอ่าเขาเรียกว่าไงนะ True Money Wallet ด้วยนะคะ ทุกคนมันถึงจะถอนเงินได้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็อุ้มก็ไปผูกมาแล้วใช่ไหมแล้วพอถึง ยี่สิบ ดอลเนี้ยอุ้มก็ถอนได้เลยนะคะ เลยไม่ต้องผูกเนาะก็ใครที่แบบถึงแล้วแต่ยังแบบไม่ได้ผูกบัญชีอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของอุ้มก่อนนะคะ ทุกคนแล้วค่อยมาดูคลิปปัจจุบันนะคะ แต่ไม่ต้องดูคลิปปัจจุบันก็ได้นะทุกคนเพราะว่ามันถอนได้เลยไงพอเราผูกบัญชีแล้วครบ ยี่สิบ ดอลแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ทุกคน ก็คืออย่างแรกเราก็เข้ามาที่แอป CapCut นะคะ ทุกคนก็จะเจออ่าตรงนี้นะคะ ศูนย์ผู้สร้างเนาะก็ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะเจอรางวัลผลงานนะคะ ก็ยอดทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะ ทุกคนของอุ้มเนาะก็ได้คลิปขี้มาเอาแต่ใจมานะคะ ก็เลยถึง ยี่สิบ ไวนะคะ ได้มา สิบสาม ดอลเนาะก็เดี๋ยวเรานะคะจะกดถอนเงิน แล้วเรามันจะมีข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนานามาเลยนะ ทุกคนก็กดตกลงไปนะคะ ก็ถ้าอยากจะอ่านก็อ่านได้นะ แต่อุ้มไม่ได้อ่านหรอกทุกคนเนาะอ่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็รอมันโหลด เห็นไหมเนี่ยที่อุ้มผูกบัญชีไว้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น True Money Wallet ของอุ้มเลย หรือว่าจะกดเพิ่มอีกก็ได้นะ อืมนี่ถ้าถอน ยี่สิบ ดอลนะคะ มันจะเท่ากับ หกร้อยหกสิบ บาทนะ หนึ่ง ดอลเท่ากับ สามสิบสาม บาทนะคะ ทุกคนเนาะ มันจะมีค่าบอกอัตราแลกเลยเนาะ นี่ถ้าอุ้มถอนหมด อุ้มก็จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนะคะ ซึ่งอุ้มก็ถอนหมดนั่นแหละนะคะ ทุกคน <laughs> แล้วก็ค่อยทำใหม่เนาะ เออ เพราะว่าตอนนี้ค่าเหรียญมัน อุ้มจะบอกว่าไงดีอ่ะ มันก็ยังเท่าเดิมนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นอะไรมากมายนะ อืม ก็เลยกดถอนสักหมดเลย สักหมดเลยนี่ มันก็จะมายืนยันการถอนเงิน นี่ทุกคนก็เบอร์ถูกไหมอะไรถูกไหมอะไรอย่างนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะคะ พอเรากดไปแล้ว แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาแบบไวมากทุกคนนี่แป๊บเดียวเห็นว่าเข้ามาแล้วเออนะคะ ก็ได้ประมาณเจ็ดร้อยเนาะ นี่แล้วยอดเงินข้างบนมันก็จะเหลือเป็นขีดแล้วนะคะ เพราะว่าเราถอนหมดแล้วนั่นเองเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ ถอนเงินเนาะ ก็ถอนเงินง่ายๆนะคะ ทุกคนก็ไปลองถอนดูกันได้ คือจริงๆอ่ะ มีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าแบบเออสอนถอนเงินอีกรอบได้ไหมอะไรอย่างนี้ อุ้มก็คือแบบมันยังไม่ถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ไงทุกคน ถ้าถึง ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วเนี่ยอุ้มก็จะมาสอนให้แต่ว่ามันยังไม่ถึงนะคะ รอบนี้ถึงแล้วก็เลยแบบอ่ะมาสอนให้เลยเนาะแบบรีบๆเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะแบบเอ้ยเมื่อไหร่จะมาสอนสักทีวะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ อุ้มว่าถอนเงินมันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนเนาะ พอเอาจริงๆแล้วอ่ะมันจะยากตอนที่เราแบบไม่เคยผูกบัญชีเลยไง มันก็เลยจะแบบดูยากนิดนึงนะคะ แบบดูยุ่งยากอะไรต่างๆนานาเนาะ ก็ใครที่ <laughs> ทำคลิปอยู่แล้วมันยังส่งออกไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ ทุกคนก็คือคลิปนะคะ กว่าจะได้เหรียญแต่ละเหรียญคือหนึ่งในอาทิตย์ ตอนเราลงคลิปเนี่ยเจ็ดวันคือเราจะต้องมีผู้ส่งออกถึง หนึ่งพัน นะคะ มันถึงจะนับเหรียญให้เรา แต่ถ้าแบบเกินเจ็ดวันไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วมียอดส่งออกถึง หนึ่งพัน นะคะ มันก็จะไม่ได้นะ มันจะคิดแค่ภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มแนะนำว่าให้ขยันลงคลิปหรือว่าลงคลิปที่แบบกำลังฮิตใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันที่มันเป็นกระแสอ่ะ มันจะมีแบบคนส่งออกใช้เยอะนะคะ ซึ่งอุ้มก็เอาอันเนี้ยมาคือแบบเออส่งออกเยอะเหมือนกันนะคะ คือเราจะต้องแบบขยันลงคลิปบ่อยๆทุกคน เพราะว่ามันจะได้ขึ้นฟีดนะ เออ ใครที่แบบ ตั้งใจจะหาเงินจากแอป CapCut เลยโดยเฉพาะเนี่ยทุกคนจะต้องขยันนะคะ เนาะ ก็มาบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาสอนสมัคร CapCut ใหม่นะคะ ทุกคน เพราะว่ามีคน request กลับมาเนาะแบบเอ้ยพี่อุ้มสอนอีกรอบได้ไหม คือแบบมันเปลี่ยนไป อีก มันเป็นให้เป็น CapCut Pro เออ ทุกคน อุ้มก็ ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้แบบไม่ได้มีเวลาว่างตอนนี้นะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้กำลังมีเวลาว่าง เดี๋ยวถ้าอุ้มแบบทำแล้วสมัครผ่านนะคะ อุ้มจะมาลงให้นะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็คือไม่ลงนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าถ้ามันสมัครก็คือมันสมัครได้อยู่แล้วแหละทุกคน เออ แต่ว่าถ้าใครสมัครนะ อุ้มแนะนำว่าให้อ่านกติกาดีๆว่าเขาช่วงนั้นนะเขาต้องการอะไรแบบไหนนะคะ ทุกคน ไม่ใช่แบบเราทำคลิปแล้วแบบ เอ้ย มันไม่ตรงกับที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้อะไรเงี้ย เราก็จะสมัครไม่ผ่านนะคะ ถ้าสมัครผ่านเขาจะแบบแอดไลน์เรามานะคะ ทุกคน ก็ พยายามนะคะ ทุกคน ถ้าใครจะหารายได้เสริมจากแอป CapCut นี้นะ อืม อุ้มก็แนะนำนะทุกคน ถ้าใครแบบเป็นสายตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ สมัครเถอะค่ะ <laughs> ก็แนะนำนะคะ อุ้มก็ตอนแรกอุ้มก็ไม่ได้อยากจะสมัครหรอกทุกคน ก็คือแบบ เอ้ย แบบมีคนขอมาสมัครให้หน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาสอนถอนเงินอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ โอเค สรุปก็ เออ นี่ก็ดีเหมือนกันเนาะค่ะ แบบเวลาเรามีเวลาว่างอะไรเงี้ย เราก็แบบมาทำตัดต่อคลิปเนาะ เออ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิด เปิด เปิดปิดเทอมอยู่เนาะก็ใครอยากหารายได้เสริมนะคะ ก็แนะนำแอป CapCut นะคะ แต่ว่าจะต้องแบบมีใจรักจริงๆนะ แล้วก็แบบขยันนะเออ ถึงจะได้กระตังนะคะ ทุกคนถ้าใครแบบขี้เกียจทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันอุ้มก็ไม่อยากจะแนะนำอะทุกคนเพราะว่า ถ้าอยากได้ตังค์คือแบบมันจะต้องส่งออกภายในเจ็ดวัน มีผู้ส่งออกอะหนึ่งพันอะถึงจะได้อะทุกคน ซึ่งมันยากนะ ตอนแรกอุ้มก็คิดว่าเฮ้ยมันคงไม่ยากหรอกมั้งอะไรอย่างนี้ ก็คือจะ ก็คือมันยากอะทุกคนเออ ต้องแบบ ขยันทำขยันลงคลิปผู้ติดตามมันจะได้เยอะๆ แล้วก็แบบคนมันจะได้ขึ้นฟีดนะเนาะทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะทุกคนก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ ทุกคนอันนี้ก็นี่น่าจะเป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่อุ้มแบบมานั่งอัดแล้วแบบสอนอะไรเงี้ยทุกคนเนาะเพราะว่าปกติอ่ะอุ้มจะแบบ อัดหน้าจอแล้วก็ลงเอานะคะ ทุกคนก็คือปีนี้แบบ <laughs> ยุ่งมากนะคะ แบบคืออุ้มแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนแบบเรากำลังพัฒนาอยู่นะคะ ก็อย่าเพิ่งลืมช่อง The Um Channel นะคะ ทุกคนก็คือ จะพยายามลงคลิปแล้วนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะแบบมาสอนสมัครแอป CapCut แบบ โปรนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโปรแล้วเนาะอืมก็เดี๋ยวขอไปหาวิธีสมัครก่อนนะคะ ใครที่แบบต้องการหารายได้เสริมจาก CapCut ก็รอติดตามดูได้เลยนะทุกคน ก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มานะคะทุกคน บ๊ายบาย